ไอ้นี่ไปกับใครที่ไหนบ้านนั้นแตกทุกบ้าน มันแอบจนเมียไม่อยู่แล้ว
ถูกครับ
พี่แต่งรถไหม
แต่งครับผม
รถเซ็ตเท่าไหร่พี่
ประมาณสองกว่าครับ
สองหมื่น
สองแสนนิด
การแต่งรถนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเลยเองจะถึง feel ที่เองนั่งดูรถตัวเองแล้วก็นั่งยิ้มคนเดียววันนั้นก็คือวันคุณแต่งรถถูกต้องแล้ว อันนี้สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จเลยนะจงจำไว้คิด ทำถามให้คิดก่อน อย่าไปทำก่อนคิด
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอายังเอายังเอายัง
เอาเอาเลยไหมตอนนี้เราอยู่กันที่รายการนิโตะแอบเมียแต่งออนทัวร์
เอายัง
อี พี อีกทีมานิโตะแอบเมียแต่งออนทัวร์ อี พี
สี่
เออถ้าเป็นภาษาอีสาน อี พี แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่อีสานนะ
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
จังหวัด
ระนอง
ยองบ้าเอ้ย
ก็อยากไปใต้บ้าง
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปนิโตะแอบเมียแต่งออนทัวร์เราไปทั่วประเทศอยู่แล้วแต่วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยอง
อ่าครับผม
ที่นี่คือจุด center ของชาวแต่งรถระยองแต่งรถระยองต้องมีคนนี้อยู่
ครับ
นั่นก็คืออ่าคุณวันอยู่บำรุง
ใจถึงพึ่งได้ครับผม
ไม่ใช่แต่งรถครับต้องแต่งรถ
ก็มันอยู่ข้างหลังอยู่แล้วเนี่ยโลโก้เนี่ยใครครับ
พี่ต๊อด
ต๊อดไหน
ต๊อด
ต๊อดโมเดิร์นด็อก
นั่นมันป๊อด
อ๋อพี่ต๊อดระยองเจ้าของร้านนี่เลย ที โอ ดี Modify ระยอง
แต่ที่ผมรู้มาเนี่ยคุณมาเนี่ยไม่ได้มาเพราะพี่ต๊อดไม่ใช่เหรอ
มามาหาพี่ต๊อด
พวกสาวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
อ่าอันนั้นมัน
เอาเมียมาไม่ได้ถามก่อน
เฮ้ย
ใครพามาแล้ว
อ่ะเราข้ามเรื่องเมียกันไปก่อน
ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้พบกับเราสองคนนะฮะเพราะว่า
ไอ้เจ้าผมบ๊อบจูโน่ของเราเนี่ยนะเจอปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับทำให้มาระยองกับเราไม่ได้พวกเราเนี่ยที่มายืนกันตรงเนี้ย
อ่ะ
ไม่ใช่พิธีกร
ใช่ครับคุณเป็นใคร
เอ่อโปรดิวเซอร์
ผมเป็นใครครับ
อ่า editor แล้วก็ cameraman
แล้วเราก็ต้องมาเป็นพิธีกรกันเอง
ใช่เราจะมาคุยเรื่องแอบเมียแต่งก็คือเรื่องแอบแอบเมียทั้งหลายหรือการแอบแต่งรถเพราะว่าน้องผมมันอยากรู้มันจะได้เอา
อ่าเอาไปแอบเนี่ยไม่ใช่คุณเหรอ
แต่จริงแถวนี้ได้ข่าวว่าจริงๆเขาเรียกว่าร้านพี่ต๊อดบอกเลยว่ามี item rare อยู่ชิ้นหนึ่งที่ถ้าเกิดใส่แล้วเนี่ย แอบเมียได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออเดี๋ยวไปดูไปถามพี่ต๊อดเองถามผมผมไม่รู้หรอก
ของดีดิแต่ถ้าไม่อยากพลาดของดีนะครับอย่าลืมเข้าไป add ไลน์ Official Account ของ NittoTireThailand นะครับเดี๋ยวเราขึ้นโลโก้ตรงกลางบังหน้าเราเลยครับแปะมา
ในเนี้ยมันจะมีทั้งการสะสมคะแนนแลกของพรีเมียมอ่ะมีทั้งโปรโมชั่น
ใช่ครับผม
มีทั้งสิทธิพิเศษ
ถูกต้องครับ
ถ้าใครไม่ add ไว้นะแล้วมาพลาดเนี่ยไม่ต้องมาบ่นเพราะว่าในนี้เขาจะแจกเฉพาะคนที่อยู่ข้างในเท่านั้น
แต่ที่สำคัญนะครับในนั้นสามารถเช็ค warranty ยางของคุณได้ด้วยนะฮะห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับใครที่มียางนิโตะเข้าไป add ไลน์แล้วไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับโอเคพร้อมแล้วนะครับไปหาพี่ต๊อดกันเลยดีกว่า
ไปกล้องกล้องเข้าเลย
อะไรครับเนี่ย
นิโตะนิโตะ
ขายของโอ้โห
นี่ไง
เอาเลยเหรอ
พี่ต๊อดตัวจริงเสียงจริงใช่เอาเลย
นี่เลย
แม่ยังไม่เตรียมตัวหล่อเลยเฮ้ยก่อนขอใส่
ไม่ให้ไม่ให้เวลา
ขอใส่ไปก่อน
ได้เอ้ย
โอ้ย
บ้าบอชัดจริงใช่ใส่แมสนิดนึงใส่แมสนิดนึง
ใส่ดีกว่าพี่
ใส่นิดเดียวนะ
ใส่แค่
นิดเดียว
อ่าแต่ไม่ใช่เอาแบบแนะนำตัวแบบเป็นทางการนะพี่นะพี่นะ
ครับ
นี่คือพี่ต๊อด โมดิฟาย ระยองครับผม
ยางที่โตใช้ดีมากเลยนะครับนี่นิ่มขับสบายนอนหลับพาเมียไปเที่ยวได้ถึงที่เลยครับ
พวกพวกผมยังไม่ถามเลยนะ
เอ้าไม่ได้มาขายของเหรอวันนี้วันนี้ไม่ได้มาขายของเหรอ
ครับ ไปขายแล้วพี่
โอ้ ย
บ้าบอ
อะไรวะพอเขาบอกว่า on tour นี่ผมไม่ได้เตรียมตัวเลยนะดูดิ
แต่ไม่ไม่ได้เตรียมเลย
เตรียมไม่เตรียม
นี่นี่ผมไม่ได้เตรียมไหมเนี่ย
แต่ก่อนจะไปตรงไหนก็แล้วแต่นะตอนนี้ผมยืนอยู่บนเรียกว่าอาณาจักรของพี่ดีกว่า
อาจารย์อาจารย์
มีอะไรยังไงทำอะไรบ้างพี่
จุดเดียวไปเสร็จอะทุกอย่าง
อยากแต่งแบบไหน
มาบอกเลย
อยากทำล้อ
ไม่
ทำไม
มี
ช่วงล่าง
มี
แต่งของแต่งตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
มี
สำคัญเลยทำท่อ
มี
ผมถามพี่หน่อยไอ้ของที่มันตั้งอยู่ข้างหน้าผมมันจะมี T O D แสดงว่าพี่ทำเอง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบรนด์ที่สร้างเข้ามาอยู่ในของ ที โอ ดี ครับแต่ก็จะมีบางสิ่งบางจุดที่จะแตกต่างที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่ท่อแอบเมียนะครับ
ที่เราคุยกันไงว่ามีไอเทมลับนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าข้อเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
รถแต่งนะแต่ปุ๊บ
บุ้ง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 
เงียบเฮ้ยรถแต่งเสียงก็ต้องให้เร้าใจหน่อยนึง
เสียงมันดัง อ่า
บุ้งบุ้งบุ้ง
เงียบแต่ถ้าออกตอนเที่ยวเนี่ยปัญหา
บุ้งบุ้งบุ้ง
เงียบมันสตาร์ทมันต้องเงียบมันต้องแบบแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนออกไปพอออกไปประมาณสักห้าร้อยเมตรเปิดเลยครับ
อ่า บุ้งบุ้งบุ้ง
เงียบมันไม่ใช่แค่แอบเมียงเดียวสมมติเราเข้าไปแบบที่ชุมชนเงี้ยเราปิดมันจะเป็นเหมือนท่อเดิมเลยเปิดปิดได้ตลอด
อืม ก็เหมือนแบบสมมติขับจ่าอยู่ข้างหน้าอ้าวปิด
เปิด เปิด
บุ้งบุ้งบุ้ง
เงียบจริงเป็นตัวดีในเสียทิ้งด้วย
ครับ
มันไม่ได้มีไว้เพื่อที่ทำให้ผิดกฎหมายถูกกฎหมายบางทีคนรักสะอาดถึงข้างใน
แสดงว่าจริงๆอ่ะไอ้เรื่องแอบเมียเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันได้คือเรื่องชุมชนปะใช่ไหม
ใช่
มารยาททางสังคม
รถแรงแล้วไม่พอใช่ไหมสำหรับพี่ต๊อดการเลือกใช้ยางอะไรคือสิ่งสำคัญ
ครับครับ สมรรถนะความเงียบลายที่แต่งความมั่นใจสำคัญกว่าสมมุติว่าขับมาเปิดเจอรถข้างหน้าเสร็จปั๊บเอ้าเฮ้ยเรารู้ว่าเราเบรกได้เต็มที่ยางมันเกาะอยู่แน่ทำไมเรามันมั่นใจได้มากขึ้นไม่กระแทกไม่กระด้างอย่างเงี้ยลายยางมันเท่เงี้ยนั่นคือสิ่งที่ผมเลือก
เรื่องของของที่นี่ของพี่ต๊อดหลายอย่างมาก
อ่า
ไม่พอเรื่องของโปรเจกต์รถ
ครับ ผมชอบคิดต่างแต่ไม่ได้แตกแยกสร้าง character ให้กับตัวเองการแต่งรถนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเลยเองจะถึง
ครับ
feel ที่เองนั่งดูรถตัวเองแล้วก็นั่งยิ้มคนเดียวอะ
อ่า
ใช่เลยพี่
วันนั้นก็คือวันคุณแต่งรถถูกต้องแล้วอันนี้สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จเลยนะจงจำไว้คิด
อ่า
ทำถามให้คิดก่อนอย่าไปทำก่อนคิดแล้วก็อย่าไปถามมึงยังไม่ทำมึงจะถามว่าอะไรอะ
ได้ข่าวว่าถ้าหยิบกล้องขึ้นมาเป็นไง
อะไรก็ขายได้
เฮ้ย
ไม่เชื่อใช่ไหม
พิสูจน์มาละเฮ้ยนี่พวกผมไม่ได้เตรียมเลยนะพี่อัน
โอ้โห
ไม่รู้มาจากไหนเนี่ย
เนี้ย ยางนิโตะนะเป็น เอ็น ที นะ สี่ สองสิบ เอส ดีสเปคเป็นไงพี่
อ่าฮะ
อันนี้เป็นสเปค สองแปดห้า สี่สิบ สิบแปด ตอบโจทย์บ้านยางบางมีอากาศยางใหญ่ขึ้น มีร่องรีดน้ำที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ลายดอกยางที่ลดเสียง พร้อม support ทุกเส้นทาง
หนึ่งสองไปเลยครับ
เอาง่ายๆเลยนะได้ยินที่เขาพูดใช่ไหมซื้อเลยดีขายแล้วสั่งเลย
จริงๆแล้วพวกผมมีวัตถุประสงค์ที่มา
อยากไปเจอแก๊งนิโตะของพี่สายแอบเมียแต่ง
อ๋อ
เออ
เอาใกล้ตัวแล้วกัน
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูลูกน้องไม่กล้าชวนลูกค้ามาค้ามาแอบแต่ไม่มีเรื่องวันนี้ผมก็เลยไม่พากลุ่มนั้นมาแล้วกันเดี๋ยวมันคงเป็นเรื่องอีกอันนี้แอบจริงมาทำรถบอกเมียว่า สามพันห้าร้อย ทำนิดเดียวแต่ผมมาสั่งเทอร์โบ พาร์ทแก้วาล์ว wastegate ทำท่ออินเตอร์เบ็ดเสร็จตกอยู่ประมาณ
อ่า
หกหมื่น บาทเสร็จไปไม่เท่าไหร่ผู้หญิงพาเพื่อนมาทำที่นี่คุยกันไปมาก็บอกความจริงไปเขาบอกความจริงไปเมียลากผัวมากระทืบอยู่หน้าบ้านหน้าร้านกูนี่ไหนมึงบอกกูสามพันห้าสามพันห้าชายอยากจะแต่งรถอ่ะจะบอกให้ว่าเขารักรถดีกว่าเขาไปรักคนอื่นนะบางคู่ช่วยทำงานสองคนผ่อนรถช่วยกันแต่งรถหญิงหายากนะที่ที่รักในสิ่งที่เรารักเหมือนกันนะครับ
อืม
มาอยู่ด้วย
มาอยู่ด้วยโอ้เยอะบางทีตั้งแต่เช้า
อยู่ด้วยอ่ะ
อ๋อคือมาช่วยกันแต่งรถไม่ใช่มาเฝ้าผัวกลัวไปมีเมียน้อยใช่ไหม
เออลืมคิดตรงนี้ไปเลย
เออไม่แน่นะ
เออหรือว่าอย่างนั้นป่ะ
งั้นวันนี้พาผมไปเจอพี่ๆแล้วก็พาผมไป on tour ระยองได้ไหม
ได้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 
เอ้ยเดี๋ยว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 พี่ต๊อดขาดอะไรวะ
พี่ขาด ไลน์ Official ของนิโตะครับ
เอามีด้วยเหรอ
นี่
อ้าวมีพี่
อ๋อมีไปทำอะไร
อ่ะไลน์พี่เขาของนิโตะนะพี่ถ้าพี่ add เข้าไปนะมีทั้งสิทธิพิเศษโปรโมชั่นกิจกรรมมีสะสมแต้มแลกของที่ระลึกสุดพรีเมียม
อือฮึ
ที่ไม่มีที่ไหนมันมีเฉพาะคนที่อยู่ในไลน์นี้เท่านั้น
add ไลน์ เท่านั้นแต่ที่สำคัญพี่สำหรับคนที่มียางนิโตะเขาสามารถเช็ค warranty ยาง
อ่ะ
จากใน ไลน์ Official ได้
อ๋อ
พี่ซื้อไปลงทะเบียนปั๊บ
อ่า
ง่ายเลยพี่
add เลยดีกว่า
ต้อง add เลยนะได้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 
ใช่ ใช่
ลงทะเบียนเรียบร้อยเลยนะ
อ่ากดเข้าไปนั่นแหละพี่ตอนนี้พี่มีครบแล้ว
ครบแล้ว
เหลือแค่พาพวกผมไปเจอเพื่อนๆแล้วแหละ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะไป
ไปไหม ไปไปดีกว่า เอาแล้วครับ on tour ของจริงแล้วนะพี่ต๊อด <laughs> คันนี้ใช่ไหมนิโตะเนี่ยคันนี้เลย
ใช่ครับ
อืม
ก็ดีตรงที่มันไม่ค่อยแถซ้ายแถขวา
อ่า
อ่าชอบอย่างนี้อย่างนี้ดอกยางมันนิ่มไงครับ
ครับ
ถ้าดอกยางนิ่มก็ช่วย support เรื่องนี้ความนิ่มไปด้วย
เดี๋ยวที่แรกพี่จะพาผมไปไหนเนี่ย
ก็อย่าไปศูนย์กิฟครับ
ศูนย์กริปอ่ะ
ใช่ครับ
จะเอารถไปตรวจ
ใช่เราไปตรวจครับก่อนจะขับทำอย่างอื่นก็เอาไปตรวจให้มันดู มีมาตรฐานก่อน
ครับหลังจากกิฟหลังจากกิฟไปไหนกันต่อ
อ่าเดี๋ยวเรา
ไปเจอ
เดี๋ยวไปเจอกับน้องๆเดี๋ยวเราจะไปเจอที่นิโตะแอบเมียนะครับแอบเมียแต่งมาแล้วเดี๋ยวเจอนัดกันไปที่ทะเลแล้วนั่งคุยชิวๆที่ทะเล
อ๋อ เจอกันแบบบรรยากาศสวยๆนะพี่
ใช่บรรยากาศชิวๆมาระยองก็ต้องมาทะเลต้องเห็นทะเลนะใช่ครับ
นั่นเลยดูดูเสื้อเลยพวกผม
<laughs>
กะว่าแบบมาที่นี่แล้ว
ผมก็รู้แล้วผมก็สร้างตีไปรอเลย
โอ้ยตากล้องคนนี้มัน
ทุ่มเท
ทุ่มเทมากกลัวมันจะไหลอะดิ
เหยียบเหยียบซ้ำนะครับ เบรกไม่ทัน
เราไม่เบรกนะ
เบรกไม่ทัน
ไปทะเลไปนั่งคุยนี่ที่ผมต้องการเลยพี่มันอยากรู้เนี่ย
เทคนิคเทคนิค
เทคนิค
เอาเงินไปซ่อนไว้ตรงไหน
ใช่แล้วก็
ให้กูละร้อยอยากจะให้กูซื้อของฝันให้อีก
ใช่ไม่พอวันละร้อยซื้อของขวัญซื้อกับข้าวด้วยพอขอเพิ่มบอกเอ้ยทำไมเงินไปไหนหมดทำไมไม่เหลือเก็บบ้าหรือเปล่า
อันนี้เก็บกดใช่ไหมอันนี้เก็บกดใช่ไหม
เก็บกด
เก็บกดโอเค
ประสบการณ์จริงล้วนๆ เนี่ยพอตรวจเช็คสภาพความแบบมั่นใจแล้วพี่นะ
ใช่ครับ
นี่ถึงเวลาผมจะได้ไปเจอเพื่อนพี่สักทีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับนัดกันไปที่ทะเลแล้วครับ
ลูกไฟ
เอาแบบเพิ่งเกิดเลยไหม
ชื่ออะไรครับผมยังไงครับพี่ต๊อดว่ามาเลย X นี่ยังไง
มันแอบจนเมียไม่อยู่แล้วแอบซื้อของที่ร้าน
สมมติ เงินเดือนหนึ่งร้อยบาท
มันติดลบไปแล้วโหลดของแต่งจัดเต็มพอไปถึงปั๊บเงินยังไม่ออก
เงินจ่ายเงิน
เงื่อนจ่ายเงิน
โอ้โห
มุกนี้นี่หนักเลยคือบัญชีมีปัญหา
แต่จริงออกไปอยู่กับแม็กแล้ว
มันออกไปอยู่กับแม็กกับยางหมดแล้ว
ถูกไหม
ถูกครับ
ไอ้ทำโอแต่บอกเมียไม่มีโอเอาเงินได้แต่งรถเพื่อพี่ต๊อดผมมาคิดว่าเมียต้องพูดอย่างนี้มาแหละต๊อดพ่อมึงเหรอมึงอยู่กับต๊อดทุกวันเลยพูดเล่นใช่ไหมไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่องจริง
ทำไมเรื่องเงี้ย
เขาไม่ให้
เขาไม่ให้ซื้อของ
ใช่
ก็เลยใช้วิธีนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วเราใส่ไปเขาไม่สังเกตเหรอ บุตรวันนี้เราใส่ใส่แม็กไปปั๊บ
ยืมของที่ร้านใส่ก่อน
ก็ไม่พ้นพี่ต๊อดอีกนะครับ
พี่ดอตานี่คือแบบที่จะร้องไห้แต่โกหกเมีย
มีมีมีอะไรจะพูดไหมครับ
เย้กลับมาหาผมสาวอ่ะเย้หนีไปไหนเนาะผู้สาว
ผมจะยังไม่ถามพี่
อะไรครับ
พี่ต๊อดดีกว่าครับ มันหนีเมียไปเที่ยวไอ้พวกนี้ก็อยู่เป็นทีมอ่ะพี่พี่ไปทำงานอยู่ใช่ไหมคะไม่รู้ตั้งแต่สองทุ่มแล้วพี่ช่วยดูหลังบ้านหน่อยหันไปหลังบ้านเงียบกิ๊บเลย
แล้วจริงๆพี่ไปไหนครับ
นี่ครับมาที่ทะเลนี่แหละมานั่งกับเพื่อนจิบเบียร์ชมสาว
เราคงแค่ชมเฉยๆเลย
ชมเฉยๆครับ
มากับใครนะอีกทีดิ
ไอ้นี่ไปกับใครที่ไหนบ้านนั้นแตกที่บ้าน
ก็
พี่แต่งรถไหม
แต่งครับผม
ทำอะไรบ้างพี่
มีนิดหน่อยครับผมท่อช่วงล่างครับแล้วก็เทอร์โบเก็บของเครื่อง
ไอชุดวาล์วข้างในเต็ม
นิดหน่อย
ท่อห้าใบ
นิดหน่อย
ชุดฝาหลังคาร์บอนล้อสี่วง
นิดหน่อยเบ็ดเสร็จเท่าไหร่พี่อะราคาเลยดีกว่า
ก็ประมาณสองกว่าครับ
สองหมื่น
สองแสนนิด
บอกเมียสองหมื่น
ราคาช่าง
มีราคาช่างมีอยู่แล้วครับราคาช่างช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ประสบการณ์การใช้ยางพูดถึงยางนิโตะเป็นไงพี่
ก็จะรู้สึกว่านุ่มครับเกาะถนนดีเวลาฝนตกอะไรเงี้ยก็มีร่องรีดน้ำไม่ไม่ลื่นอ่ะไม่รู้สึกว่ามันลื่นเวลาตอนเข้าโค้งตอนเข้าอะไรก็รู้สึกว่าหนึบขึ้น
คนอื่นเขาซ่อนเมียเขาซ่อนที่บงที่บ้านใช่ไหมซ่อนแบบเละน้อยไอ้นี่เนียนแล้วเมียมันเป็นเพื่อนผม สิ่งที่อันตรายที่สุดคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคนมาหาผมเก็บไปที่ผม
เอาง่ายๆนะครับคือเงินมันเข้าบัญชีผมเยอะเนี่ย แล้วเมียมันรู้รหัสผมในบัญชีมีเท่าไหร่เนี่ยรู้หมด
เขาอาจจะเก็บเงินให้พี่ไง
พี่ก็มีที่เก็บเงินเหมือนกัน
ใช้บ่อยสุด
เอาใช้งานบ่อยสุดก็จะเป็น Fortuner ครับ
อ่าแล้วทำไมถึงเลือกใช้ยางนิโตะ
ลายนิโตะเนี่ยจะสวยครับถ้าเราเติมลมพอดีพอดีอ่ะมันจะเกาะถนนดีมากครับหนึบนุ่มดอกยางเขาทำมาให้รีดน้ำได้ดีไอยางเนี่ยมันมั่นใจครับเวลาเบรกเนี่ยก็คืออยู่เลยครับ
เลือกยางให้เหมาะกับตัวเราเลือกยางให้เหมาะกับสิ่งที่ตัวเองใช้แล้วมันจะตอบโจทย์ทุกอย่าง
แต่ถ้าเกิดว่าเลือกแล้วไม่เข้าใจ add Line Official Account ถามเลยถ้าเราไม่รู้ให้เราไปถามเขา Line Official Account ขึ้นอยู่สักทีนึงตรงนี้
เดี๋ยวจะบังหน้าผมกดลงมา
add แล้วถามดูว่าต้องการอยากรู้อะไรถามตรงนี้เอาแล้วกันแล้วก็โปรโมชั่นสิทธิพิเศษเอาคะแนนมาแลกของที่ระลึกสุดพรีเมียมที่มีแต่ในเนี้ย ไปดูเอาแล้วก็ของบางอย่างโปรบางอย่างมีเฉพาะในนี้เท่านั้นทีนี้จากนี้ พาพวกผมไปไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวเราไปหากิจกรรมเล่น
กิจกรรม
ใช่มาถึงนี่แล้วมันต้องโดนผมท้า
นิดเดียวนะผมฝากนะไอจูโน่รีบกลับมาเลย
ไปไปกันต่อ
ไปนะ
ไป
นิโตแอบเมียแต่งออนทัวร์พี่ต๊อดเขาไปไหนวะพี่
เขาบอกว่าไปเตรียมอะไรของกิจกรรมอะไร
โดนโดน
อ้าว
โดน
อะไรครับเนี่ย
ระยองเนี่ย
อะไรเนี่ยพี่เซิร์ฟสเก็ตทำอะไรพี่อย่าบอกนะ
เราแข่งกันประมาณกิโลกว่า
กิโลกว่า
เดี๋ยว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 
ถ้าใครถึงก่อนเราเลี้ยงข้าวธรรมดาไป ให้กินหมึกสดๆเลย
ประเด็นมันไม่อยู่ที่แพ้พี่ตอนนี้ไขอันนี้
ใช่
ไปอีกโลนึง
โลนิดเอง
ไปถึงร้านข้าว
ไปถึงร้านข้าวหิวพอดี
โอ้ย
อ้าว ได้ไงอ่ะ
ผมก็ไถมาดิผมแซงพวกคุณไม่ดูกันเลยเหรอ
แซงผมตอนไหนเนี่ย
นี่ผมแซงรถเก๋งอีกสองเลนด้วยนะ
โอ้โห
ผมก็ไถมาเนี่ยมาถึง
ใช่คันดำๆที่มันเหลี่ยมๆป่ะ
อ่าใช่เลย
รถตู้ใช่ไหมคุณอ่ะ
ก็มันไปไม่ทันก็ขอขึ้นรถตู้หน่อยก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ย
เอาไงดีครับพี่ต๊อด
อีอีฟาวปะเนี่ย
ฟาวดิพี่
ฟาวโดนหนักเลยนะเรามาที่เฮฟวี่นี่เรามาถึงระยองผมให้กินปลาหมึก
ครับ
โอ้โหนี่ไงใจดีอะขอบคุณมาก
ปลาหมึกเดี๋ยวปลาหมึกสายมาหน่อยครับ
ชื่อหาดอะไรนะพี่
หาดสุชาดา
หาดทั้งหาดก็จะมีร้านอาหารสดทั้งหาดเลยครับที่นี่
แต่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่พี่ต๊อดพาน้องๆมากิน
กินประจำใช่ครับกินประจำ
น้องๆนี่มาถึง
น้องๆคือผู้ชาย นี่กระซิบกระซิบเลยนะสำหรับคนที่แอบเมีย แล้วพอเมียจับได้ทำไงครับพามากิน เราต้องง้อจบไหม
จบ
จบไปให้รู้กันนะครับร้านผม ที โอ ดี นะครับ สาขาระยองนะครับ อยู่แยกเนินสำลีระยองนะครับ ทุกสาขาที่มีครับฝากอุดหนุนทุกสาขาเลยนะครับ
ทุกอย่างครบรสจริงๆ ขอบคุณพี่ต๊อดมากเลยครับที่
ขอบคุณมากครับ
ให้ผมแบบ
ขอบมากครับขอบมากครับ
มาแอบเมียแต่งออนทัวร์ระยอง
ครับ
แบบมันๆกันจริงๆ
โอเค
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปแอบเมียแต่งออนทัวร์ที่ไหน รอดูนิโตะได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ add ไลน์ทีนึง
ครับ
ยาวย้ำ
ย้ำย้ำให้ add ไลน์ add เข้าไปเลยนะครับ
ใช่
ของดีมีเยอะนะครับ
อย่าลืมนะครับ ทั้ง add ไลน์นะครับ ในนั้นมีสิทธิพิเศษมีโปรโมชั่น มีของที่ระลึกสุดพรีเมียมอีกเพียบ และคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยกันเลยครับ สิ่งที่พวกคุณสามารถทำให้พวกเราได้คือการกดไลค์กด subscribe และกดแชร์คลิปนี้ออกไปครับ พี่ต๊อดระยองพาเราสนุกมากขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
อยากไปกินหมึกหมึก
หมึก
หมึกหมึกสดหมึกสด
มันต้องมี กูจะแก้เขาตกใจเอง
ตกใจด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะ
จะออกมาไง
เดี๋ยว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 ไอหมึกสดที่ว่าคืนนี้เลยเหรอ
นี่ครับ ให้มันง่ายไหมหนูพี่จับเลยพี่จับเลย
หนูบอกพี่ต๊อดจับเลยทำไมหนูไม่จับ
บอกแล้วนี่ไงผมจะเลี้ยงทำไมไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวเราปล่อยเขาลงทะเล
โอเคเราเราลองเอามือจับแล้วตกใจพอแล้วเราเราแบบเราไม่กิน
เออไหม
เราจับดิ
มัน
มันไม่กัดมันไม่กัดเดี๋ยวเราจับอย่างเงี้ยครับจับงี้ปั๊บ
เราคืนเขาด้วย
หนูเข้าอยู่ที่เดิม
เฮ้ย ลืมอะไรวะ อ๋อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกิจกรรมดีๆนะครับ